สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เจอกันในวันเสาร์อีกแล้วนะครับ พบกับภาษาอังกฤษกับสตังค์ได้นะครับ วันนี้จะบอกได้เลยว่าเทปนี้พิเศษมากๆครับ พอช่วงท้ายรายการสตังค์ได้นำอาจารย์ชาวต่างชาติ มาสอนภาษาอังกฤษให้กับคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจอกับชาวต่างชาติในวันนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันในช่วงแรกก่อนกับช่วง English Paper วันนี้จะเสนอการต่อราคาแบบภาษาอังกฤษ จะมีรูปแบบอย่างไรนั้นติดตามได้กับช่วงนี้ครับ สำหรับช่วง English Paper ในวันนี้นะครับ รู้เลยว่าคนไทยเวลาไปต่างประเทศต้องมีการต่อราคาตามร้านหรือว่าตามตลาดต่างๆ สตางค์ก็เลยนำวิธีหรือว่านำคำศัพท์เกี่ยวกับการต่อราคาให้ถูกลงมาฝากคุณผู้ชมครับ แต่ก่อนที่จะไปดูประโยคนะครับ เราต้องมาดูคำศัพท์ในการต่อรองราคาก่อนมี สองคำครับ คำแรกคือ bargain B A R G A I N bargain แปลว่าการต่อรองราคา คำนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคำที่คุณผู้ชมใช้ แต่ถ้าจะใช้เป็นคำที่ใช้เป็นกริยาหรือ verb จะต้องเติม to นำหน้าเป็น to bargain และอีกหนึ่งคำแถมให้ครับคือ haggle haggle สะกดดังนี้ครับ H A G G L E H A G G L E haggle หรือว่าถ้าเป็น verb คำกริยาจะใช้คำว่า to haggle นั่นเอง สองคำนี้จำไว้ให้ดีนะครับ เกี่ยวกับการต่อรองราคาให้ถูกลง เมื่อเรารู้คำศัพท์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูประโยคกันต่อครับ สมมุติว่าสตังค์จะจำลองสถานการณ์วันนี้เวลาคุณผู้ชมไปซื้อสินค้า สมมุติว่าสินค้าชิ้นนี้ที่เราจะซื้อเนี่ยมีราคาทั้งหมด ห้าร้อย บาท หรือว่า five hundred เราสามารถต่อรองราคาได้ สมมติว่าคิดว่ามันแพงไปจริงๆ แล้วก็สมควรที่เราจะต่อรองราคานะครับ สำหรับประโยคแรกจะพูดว่า That's the maximum price I am willing to pay. That's the maximum price I'm willing to pay. ประโยคนี้แปลว่า นี่คือราคาที่สูงแล้ว ฉันสามารถจ่ายได้เท่านี้ คุณผู้ชมสามารถบอกแบบนี้ได้ให้กับเจ้าของร้านนะครับ แล้วก็บอกราคาไปเลย สมมติว่าคุณจะซื้อสินค้าชิ้นนี้จากราคา ห้าร้อย บาทเหลือ สี่ร้อย ก็พูดไปเลยว่า four hundred พูดแบบนี้นะครับ แต่สมมติว่าประโยคนี้ยังไม่ได้ผล เขายังไม่ต่อให้ราคาให้กับเรานะครับ สามารถใช้ได้อีกหนึ่งประโยคนึง ประโยคนี้ก็ช่วยได้ Can you do a little lower? Can you do a little lower? แปลว่าช่วยลดราคาลงอีกนิดได้ไหมครับ ประโยคนี้เนี่ยคำว่า do เป็นกริยาช่วย อย่างที่เราได้เรียนนะครับในช่วง Grammar พาเพลินในสัปดาห์หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า do คือคำกริยาวิเศษที่สามารถแทนได้ และในประโยคนี้นะครับ do แทนคำว่าลดราคา ก็แปลว่าขอลดราคาหน่อยได้ไหม ก็ประมาณนี้สามารถลดราคาได้ แล้วก็มีอีกหนึ่งประโยคสำหรับว่าใครเนี่ยยังไม่ถูกใจนะครับ คำนี้เนี่ยเป็นการใช้เชิงจิตวิทยา เป็นประโยคนี้ครับ อืม I don't know อืม I don't know ถ้าแปลภาษาไทยก็ อืม ไม่รู้สินะ ถ้าหากว่าคุณไม่ลดราคาเราก็อาจจะเดินหนีไปร้านอื่นดีไหม คือแบบว่าเราเป็นผู้บริโภค ในประโยคนี้คือผู้บริโภคไม่ง้อคนขาย อาจจะไม่พอใจก็เดินออกไป อาจจะพูดว่า walk away if they don't give you a lower price หรือว่าแปลเป็นไทยว่าก็เดินออกไป ถ้าหากว่าคุณไม่ลดราคาให้เรา เราก็คงเดินหนีนะครับ อันนี้เป็นประโยคที่แบบไม่ง้อเลย คือเรามีเงินอะ ถ้ายูไม่ลดเราก็ไปต่อ และมาดูอีกหนึ่งประโยคนะครับ ประโยคนี้ชอบมาก คือบอกไปเลยว่าจะเจาะจงราคาเท่าไหร่ สมมติราคายังคง ห้าร้อย บาท แต่เรามีเงิน สามร้อย เราจะจ่ายแค่นี้ เราจะพูดว่า Can you do three hundred? Can you do three hundred? ก็แปลว่าเราเนี่ยมีจุดยืนว่า สามร้อย ได้ไหม ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่รู้ล่ะ เรามีเงินแค่นี้จากราคา ห้าร้อย ก็สามารถใช้ได้นะครับ และประโยคสุดท้ายอันนี้ชอบที่สุดเลยคือไม่เอาเปรียบทั้งคนขายและก็คนซื้อกับประโยคที่ว่า Can we meet in the middle? Can we meet in the middle? ภาษาไทยก็แปลว่าเราพบกันครึ่งทางนะ อาจจะเป็นราคา สี่ร้อย บาท ในที่นี้คนขายก็ยอมถอยราคาจาก ห้าร้อย ลงมาเหลือ สี่ร้อย ส่วนคนซื้อก็ยอมนะครับที่จะต่อราคาเพิ่มอีกนิดนึง จาก สามร้อย ก็ต่อเพิ่มเป็น สี่ร้อย อันนี้ก็เป็นประโยคที่ดีที่เราเนี่ยควรจะต่อราคาครับ และนี่ก็คือทุกประโยคนะครับในการต่อราคาแบบภาษาอังกฤษ เวลาคุณผู้ชมไปต่างประเทศ หรือว่าไปที่ไหนที่ต้องใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษสำหรับประโยคเหล่านี้คำศัพท์เหล่านี้ช่วยคุณได้ แต่ย้ำอีกครั้งละกันนะครับเวลาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนการต่อราคาก็ต้องดูด้วยว่าต่อตามกาลเทศะหรือไม่ สมมุติว่าราคามันแพงไปจริงๆ เราก็ควรจะต่อได้ แต่ไม่ควรจะต่อจนกระทั่งที่ว่าคนขายเนี่ยไม่ได้กำไร อันนี้ถือว่าเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดี นอกจากเขาจะมองคุณผู้ชมไม่ดีแล้วนะครับ ภาพลักษณ์ของประเทศไทยก็อาจจะไม่ดีอีกด้วย ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมสามารถนำคำศัพท์ หรือว่านำประโยคเหล่านี้ไปใช้ได้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะ แล้วก็ตามประเทศต่างๆ นั่นเองครับ และวันนี้นะครับนอกจากช่วงแรกที่เราจะรู้กับ English Bever แล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าตื่นเต้นมากๆ เราจะเจอกับชาวต่างชาติ จะเป็นใครนั้นติดตามได้ช่วงหน้ากับรายการ English is Easy พักสักครู่ครับ
Dot Solution ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต เอฟ ที ที เอ็กซ์ บนโครงข่ายไฟเบอร์ออปติกของ MSS Cable Network Dot Ultra Broadband Fiber อินเทอร์เน็ตความเร็วแสงพร้อมความบันเทิงถึงบ้านคุณ เน็ตไฟเบอร์ถึงบ้าน ฟรีค่าบริการเคเบิลทีวี สอบถามข้อมูลพื้นที่ให้บริการติดต่อ call center ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาขา Phitsanulok โทร ศูนย์ ห้า ห้า สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด
ช่วง Grammar พาเพลิน ขอต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ English is Easy ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้รู้ไปนะครับว่าช่วงนี้จะมีอาจารย์ชาวต่างชาติมาสอนภาษาอังกฤษให้กับคุณผู้ชมได้รับชมในช่วงนี้นะครับ และวันนี้นะครับก็อยู่กับตรงนี้แล้ว ขอต้อนรับ teacher ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อย่างแรกเนี่ยต้องรู้จักชื่อกันก่อน What's your name ชื่ออะไรครับ
My name is Daniel, but you can call me Dan.
อ่าอาจารย์ชื่อว่า Daniel หรือว่า Teacher Dan ที่คุณผู้ชมสามารถเรียกได้ ถามอีกอย่างหนึ่งมีชื่อไทยไหมครับ What is your Thai name?
My Thai name is Somchai.
นี่ <laughs> ชื่อเหมือนนักร้องเลยนะครับ พี่สมชาย อาจจะเรียกครูแดนหรือว่าครูสมชายก็ได้แล้วแต่ที่คุณผู้ชมสะดวกนะครับ What are you doing in Thailand? มาทำอะไรที่นี่ครับ Teacher
<clears throat> Uh, when I first arrived in Thailand, I was working for a big school in Bangkok,
อื ม
as well as training staff at an international company. And now, here in Phitsanulok, I am a private teacher.
อ๋อ คืออย่างแรกนะครับฝรั่งที่จะมาเมืองไทยเนี่ยก็ต้องเริ่มการสอนที่กรุงเทพก่อน เป็นโรงเรียนใหญ่ๆ จากนั้นเนี่ยก็มีการเข้าไปสู่การ training staff หรือว่าเกี่ยวกับพนักงานในองค์กรที่เป็นนานาชาติหรือว่า international และตอนนี้นะครับเป็นโชคดีของชาว Phitsanulok นะครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยสอนอยู่ที่นี่เลย เป็น private teacher ด้วย แล้วคุณผู้ชมสามารถมาเรียนกับอาจารย์ได้ อาจารย์ก็มีโรงเรียนเป็นของตัวเอง และที่สำคัญเนี่ยมาเรียนทางหน้าจอก็ได้นะครับ เปิดมาดูช่อง MSS เจอกับเราสองคนจะได้รับรู้ภาษาอังกฤษแน่นอนครับ How long have you been here? มาอยู่ที่นี่เนี่ยนานเท่าไหร่แล้วครับอาจารย์ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครับ
I have been <laughs> living in Thailand since two thousand eleven,
อืม
and I moved to Phitsanulok three years ago in two thousand thirteen.
โอ้โฮ คือมาอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยปี สองพันสิบเอ็ด ย้อนไปเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ และมาอยู่ที่ Phitsanulok เนี่ยปี สอง พันสิบสาม หรือว่า สาม ปีที่แล้วนั่นเองนะครับ ก็มาสอนที่นี่ มาสอนกับคนไทยแล้วก็เด็กไทยเนี่ย น่าจะเกือบร้อยคนแล้วที่ Teacher แดนเคยสอน ยอมรับว่าสตังก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เป็น your student แล้วก็ครูครูแดนสอนดีมาก
Yes, that's right.
เลยอยากจะชวนครูแดนเนี่ยมาสอนคุณผู้ชมผ่านหน้าจอ เราคิดว่ารายการนี้นะครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่มีความรักภาษาอังกฤษ อยากจะพูดภาษาอังกฤษ หรือว่าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษก็สามารถมาดูได้นะครับ อยากจะรู้จริงว่ามุมมองของครูแดนเนี่ยคิดอย่างไรที่คนไทยเรียนภาษาอังกฤษ What do you think of Thailand or Thai people studying English?
I think with the A E C coming very soon, it's very important for Thai people to learn English so they can communicate
อือ ฮึ อือฮึ
with their neighbors, right?
อ๋อ
And <clears throat> I think that Thai students have studied a lot of English
อืม
at school, but have not had many opportunities to actually practice
Yeah.
their English. And that's what the show is about,
Right.
right? A chance for you to practice your English with us.
Yes, very good. ครูแดนก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าสู่ เอ อี ซี มันต้องมีการ communicate หรือว่าการติดต่อกับเพื่อนบ้านอย่างเช่นเมียนมา Cambodia กัมพูชา หรือว่าลาวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยเด็กไทยเรียนภาษาอังกฤษกันเยอะมาก แต่เรียนไปแล้วไม่ได้ใช้ เรียนไปกลับบ้านไปก็ไม่ได้พูด นี่คือปัญหา This issue is main problem เป็นปัญหาหลักของคนไทย
Mm-hmm.
แต่ว่าปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพราะว่าสตังค์กับ Teacher แดนจะมาช่วยคุณผู้ชมผ่านหน้าจอ ดูรายการนี้แหละครับ จะช่วยให้เราพูดได้ แล้วก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับคนไทยด้วยกันเอง หรือว่ากับชาวต่างชาติด้วยกันได้นะครับ อีกหนึ่งคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายนะครับ อยากจะมีอะไรที่จะพูดกับคุณผู้ชมไหม เพราะว่าดูเวลาแล้วเนี่ย โอ้โห ใกล้หมด อยากจะคุยกับ Teacher แดนมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าว่าอย่างก็ตามเนี่ย เทปต่อไปก็มีแน่นอน What do you think หรือว่า do you think do you have anything to tell our audience มีอะไรที่จะพูดกับคนดูไหมครับ
Learning a new language is not like learning something like math or science, where you just memorize grammar rules and vocabulary.
อ๋อ อืม
English is more like learning music or swimming.
อืม
The first time you learn how to swim, you feel like you're going to drown, right?
Yes, yes.
You cannot swim.
<laughs>
<clears throat> But once you start to practice, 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 you feel comfortable
อืม
and you can begin to swim on your own.
อืม
And once you can do that, you can learn to swim faster
อือฮึ
or even how to swim backwards.
Yes.
โอ้โฮ เป็นการเปรียบเทียบที่ง่ายมากนะครับ ภาษาอังกฤษก็เหมือนให้เรียนเหมือนวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าวิทยาศาสตร์ เปรียบเสมือนกับดนตรีหรือว่าการว่ายน้ำ ครั้งแรกที่เราว่ายน้ำเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องกังวลนะครับ ต้องมีความตื่นเต้นความเครียด แต่เมื่อเราฝึกฝน practice นะครับ แล้วก็ฝึกฝน ฝึกฝนไปเรื่อยๆ เราก็จะว่ายน้ำได้คล่องขึ้น ไปๆมาๆนะครับ ทุกคนก็จะสามารถว่ายน้ำได้คล่องขึ้น แล้วก็สามารถว่ายได้ไวขึ้น แล้วก็สามารถว่ายไปกลับมาได้ นี่ก็คือเป็นการเปรียบเทียบระหว่างการเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง ก็คือว่าใช้บ่อยๆนะครับ
Mm-hmm.
practice every day
Every day.
นะครับ ฝึกฝนทุกๆวันก็จะทำได้เองนะครับ และวันนี้นะครับดูเวลาแล้วก็หมดเวลาของรายการ English is Easy สำหรับใครที่อยากเรียนกับสตังค์แล้วก็ครูแดเนียลนะครับ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์หลังข่าวท้องถิ่น MSS นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ Teacher Daniel นะครับ Thank you very much to join with me ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้
สวัสดีครับ
และจะสอนคุณผู้ชมนะครับในสัปดาห์ต่อไปก็อย่าลืมติดตามแล้วกัน วันนี้เราทั้งสองต้องลาไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Teacher Dan
สวัสดีครับ
ครับ